นี่คือตัวอย่างไปรษณียบัตร ที่ใช้สำหรับทายผลฟุตบอลยูโร 2012 ซึ่งมีรางวัลมากมายรอท่านอยู่ โดยสามารถหาซื้อได้ตามที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้านของท่าน สำหรับที่ทำการไปรษณีย์พลับพลาไชย ถนนบำรุงเมืองใกล้โรงพยาบาลหัวเฉียวนั้น ถ้าท่านหาซื้อ ไปรษณีย์บัตรเป็นเงิน 500 บาท หรือซื้อจำนวน 250 ใบ ใบละ 2 บาท
ซื้อครบ
ท่านก็จะได้รับพวงกุญแจไฟฉายเป็นรูปลูกฟุตบอล 1 ลูกฟรีทันที นี่คือตัวอย่าง ลูกฟุตบอลซึ่ง สามารถ ใช้ใส่กุญแจและใช้เป็นไฟฉายก็ได้นะครับ มีสวิตช์ ปิดเปิด อยู่ที่ตัวลูกฟุตบอล สามารถส่อง แสงสว่างได้
เป็นไฟฉายได้
เป็นอย่างดี
บอกว่า แค่บอกว่าถ้าซื้อครบ500 บาท แถมพวกแถมพวงกุญแจลูกฟุตบอลฟรีแค่นี้ก็ได้แล้วนะเขาพูดแล้ว เป็นไรหรอกพูดก็ได้
ถ้าท่านอยากได้พวงกุญแจไฟฉายรูปลูกฟุตบอลนี้ ก็เพียงแต่ซื้อไปรษณียบัตรจำนวน 250 ใบ ใบละ 200 บาท ใบละ 2 บาท
ไปแต่2 บาท
เป็นจำนวนเงิน 500 บาท ท่านก็จะได้รับแถม กุญแจไฟฉายรูปลูกฟุตบอลนี้ทันทีนะครับ ส่วนไปรษณียบัตรก็จะ มีพิมพ์ ที่อยู่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ติดอยู่ที่ไปรษณียบัตร เพียงแต่ท่านเขียน
ชื่อที่อยู่
ทายว่า ใครทีมไหนประเทศไหนจะได้เป็น ผู้ชนะเลิศเท่านั้น พร้อมด้วยลงชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองให้ชัดเจน ส่วนด้านหน้า เป็นการจากหน้าถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เรียบร้อยแล้ว
เขาพิมพ์ให้หมดแล้วไม่ต้องด่าตรงนั้น
อย่าลืมนะครับโชคมากมาย